一体で大都市を壊滅させるという S ランクの魔物フェンリル。被害。
ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ในตอนนี้หมู่บ้านแห่งนี้กำลังถูกเฟนริวที่เป็น monster rank S บุกโจมตี ซึ่งเฟนริวก็แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พวกชาวบ้านที่รับมือไม่ไหว จึงได้ใช้เงินทั้งหมดของหมู่บ้านไปจ้างนักผจญภัยเพื่อมาปราบปราม และปาร์ตี้ที่ได้รับภารกิจนี้ก็คือปาร์ตี้เขี้ยวมังกรเพลิงที่เป็นปาร์ตี้ rank S และหลังจากที่จัดการกับเฟนริวได้ พวกชาวบ้านต่างก็ดีใจ และได้ยกย่องให้ปาร์ตี้เขี้ยวมังกรเพลิงเป็นวีรบุรุษ และเนื่องด้วยวันนี้พวกเขาสามารถปราบเฟนริวที่เป็น monster rank S ลงได้ โกโนวาจึงได้ขอให้เคิร์ททำอาหารดีๆ ให้พวกเขากินเป็นมื้อสุดท้ายหน่อย เคิร์ทที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ นี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ โกโนวาก็บอก แค่นี้มันยังไม่ชัดเจนอีกหรือไง นายน่ะถูกไล่ออกจากปาร์ตี้แล้ว เคิร์ทที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกมึนงงกับสถานการณ์นี้เป็นอย่างมาก เพราะที่ผ่านมาเขาก็ไม่เคยทำอะไรผิดเลยสักครั้ง เคิร์ทก็พยายามถามถึงเหตุผลกับทุกคนว่าทำไมถึงคิดจะไล่เขาออกกัน มาเลฟิตก็บอก หลังจากที่พวกเขาจัดการกับเฟนริวที่เป็น monster rank S ลงได้ มันก็ทำให้ปาร์ตี้ของพวกเขามีชื่อเสียง และสามารถเลื่อนระดับได้ และถ้าหากต้องการจะให้ปาร์ตี้แข็งแกร่งมากกว่านี้ พวกเราจำเป็นจะต้องตัดตัวถ่วงอย่างนายออก เพื่อไปหานักเวทเก่งๆเข้ามาในปาร์ตี้แทน เพราะในหนึ่งปาร์ตี้จะมีสมาชิกได้แค่สี่คนเท่านั้น ไม่สามารถมีเพิ่มมากกว่านั้นได้ เคิร์ทที่ได้ยินแบบนั้นก็เสียใจ และพยายามขอร้องให้เขาได้อยู่ปาร์ตี้นี้ต่อไป โกโนวาที่รำคาญก็ได้ถีบเคิร์ทออกจากปาร์ตี้ทันที เช้าวันต่อมาเคิร์ทก็ได้แต่ตัดพ้อกับตัวเอง และได้แต่ยอมรับมัน เรื่องแบบนี้คงจะมีอยู่ถมเถไปสินะ ซึ่งเคิร์ทก็ได้ออกเดินทางไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดหมาย จนเขาได้มาถึงที่เมืองเมืองหนึ่ง และในตอนนี้เงินของเขาก็ใกล้จะหมดแล้ว เขาจึงคิดที่จะไปหางานทำที่กิลด์นักผจญภัย พอเข้ามาในกิลด์เขาก็ได้เจอกับสาวพนักงานคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเคิร์ลเซล เคิร์ลเซลก็ถามว่าต้องการมาหางานหรือมาจ้างงาน เคิร์ทก็บอกเขามาที่นี่เพื่อมาหางานทำ เคิร์ลเซลที่ได้ยินแบบนั้นจึงจะสัมภาษณ์เคิร์ทและจะทดสอบความสามารถตามความถนัด เคิร์ทก็บอกเขานั้นเคยทำงานที่ปาร์ตี้เขี้ยวมังกรเพลิงมาก่อน เคิร์ลเซลที่รู้แบบนั้นก็ตกใจ เพราะปาร์ตี้เขี้ยวมังกรเพลิงนั้นเพิ่งจะเลื่อนระดับ rank เป็น double S แต่เคิร์ทก็บอกเขานั้นถูกไล่ออกจากปาร์ตี้แล้ว เคิร์ลเซลที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบปลอบใจเคิร์ทพร้อมกับที่ถามถึงผลงานในตอนที่เขาอยู่ในปาร์ตี้ เคิร์ทก็บอกเขานั้นมีหน้าที่ทำงานบ้าน และหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จ เคิร์ลเซลก็ได้พาเคิร์ทไปทดสอบความถนัด เพราะความถนัดก็คือพรสวรรค์ที่พระเจ้ามอบให้ บางทีจากการทดสอบอาจจะทำให้รู้ความถนัดของตัวเองก็เป็นได้ เคิร์ทที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจ ซึ่งความถนัดนั้นจะมีตั้งแต่ระดับ G ไปจนถึงระดับ Triple S ยิ่งมีความถนัดสูงเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีความแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น แต่แล้วหลังจากที่ทดสอบเสร็จ ดูเหมือนว่าเคิร์ทนั้นจะไม่มีพรสวรรค์อะไรเลย เพราะความสามารถของเขาอยู่ในระดับ G ทั้งหมด เคิร์ลเซลที่เห็นเคิร์ทมีท่าทีที่เศร้าสร้อย เธอก็บอกให้เคิร์ทนั้นใจเย็นก่อน เพราะถ้าหากไม่มีพรสวรรค์ในการต่อสู้ อย่างน้อยก็น่าจะมีพรสวรรค์ทางด้านอื่นที่ถนัด อย่างเช่นการตีเหล็กหรือการปรุงยา แต่เธอก็บอกให้เคิร์ทนั้นรอก่อน เพราะตอนนี้ช่างประจำกิลด์นั้นไม่อยู่ กว่าจะกลับมาก็น่าจะประมาณหนึ่งสัปดาห์ เคิร์ทที่ได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเศร้า เพราะตอนนี้เขาแทบจะไม่มีเงินเหลือแล้ว เคิร์ลเซลที่สงสารก็เลยพยายามหางานอื่นให้กับเคิร์ทก่อน แต่อันดับแรกเธอก็อยากจะรู้ถึงพละกำลังของเคิร์ทซะก่อน เธอจึงบอกให้เคิร์ทลองยกกระสอบที่อยู่ข้างๆดู และพอเคิร์ทได้สัมผัสกับกระสอบก็ดูเหมือนว่ากระสอบนั้นจะดูด mana ของเขาเข้าไป ซึ่งเคิร์ตก็สามารถยกกระสอบขึ้นมาได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น เคิร์ลเซลที่เห็นว่าเคิร์ตพอจะมีแรงอยู่บ้าง เธอจึงจะส่งเคิร์ตไปทำงานก่อสร้างที่เมืองชายแดน เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจแบบสุดๆ แม้ว่าจะเป็นงานก่อสร้าง แต่ในที่สุดเขาก็ได้งานทำสักที เช้าวันต่อมาเคิร์ตก็ได้เดินทางไปที่เมืองชายแดนเพื่อไปทำงาน หัวหน้างานพอเห็นเคิร์ตก็ถึงกับหนักใจ ร่างกายผอมบางขนาดนี้จะไหวแน่หรอ แต่ก็เอาเถอะ ยังไงสมันก็ขาดคนอยู่แล้ว ซึ่งหัวหน้างานก็ได้มอบหมายงานผสมปูนเพื่อฉาบกำแพงให้กับเคิร์ต เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็แปลกใจ เพราะหัวหน้างานบอกให้เขาแค่ผสมปูน เขาเลยสงสัยว่าต้องให้ใส่มานาเข้าไปในปูนด้วยหรือเปล่า แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ถามอะไร หัวหน้างานก็บอกค่าจ้างนั้นจะขึ้นอยู่กับผลงาน หากทำผลงานออกมาไม่ดีก็จะได้ค่าจ้างน้อยตามไปด้วย พอพูดจบหัวหน้างานก็เดินจากไปทันที เคิร์ตก็คิดบางทีการใส่มานาผสมเข้าไปกับปูนนั้น มันอาจจะเป็นเรื่องปกติที่เขาทำกันก็ได้ จากนั้นเคิร์ตก็ได้ลงมือผสมปูนเพื่อซ่อมแซมกำแพง ผ่านไปสามชั่วโมง หัวหน้างานที่กลับมาตรวจงานก็ถึงกับตกตะลึงจนตาค้าง เพราะเพียงไม่กี่ชั่วโมงเคิร์ตนั้นสามารถซ่อมแซมกำแพงไปได้สามส่วน นี่มันบ้าไปแล้ว เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็รีบขอโทษหัวหน้างานยกใหญ่ พอดีปูนมันหมด เขาก็เลยซ่อมได้เพียงเท่านี้ ซึ่งหัวหน้างานก็ไม่ได้ตกใจเพราะเรื่องนั้น เขานั้นตกใจที่เคิร์ตสามารถฉาบกำแพงที่สูงขนาดนี้ได้ หัวหน้างานก็ถามกับเคิร์ตว่าเขาฉาบกำแพงที่สูงขนาดนี้ได้ยังไง เคิร์ตก็บอกเรื่องนั้นเขาก็แค่โยนปูนขึ้นไปบนกำแพง และใช้ไม้ต่อกับที่ฉาบให้มันยาวขึ้น แล้วก็ค่อยฉาบ หัวหน้างานที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกมันจะเป็นไปได้ยังไงกัน แต่ผลงานก็เห็นเห็นกันอยู่ จะไม่เชื่อก็คงไม่ได้ หัวหน้างานก็ได้ถามกับเคิร์ตว่าเขาตั้งใจที่จะทำงานที่นี่กี่วัน เคิร์ตก็บอกประมาณหนึ่งสัปดาห์ หัวหน้างานที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกลง และได้จ่ายค่าจ้างให้กับเคิร์ตแม้ว่ามันจะน้อยไปหน่อย แต่ส่วนที่เหลือเขาจะโอนจ่ายกับทางกิลให้ แต่หลังจากนั้นสามวันผู้คนงานก็ได้โวยวายกันยกใหญ่ เพราะกำแพงทางทิศตะวันตกกับทิศเหนือนั้นถูกซ่อมแซมจนเสร็จแล้ว หัวหน้างานที่เห็นแบบนั้นก็ได้ให้เคิร์ตออกจากงาน หลังจากนี้นายไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ หากเป็นแบบนี้คนอื่นๆ คงไม่มีงานทำกันพอดี ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเคิร์ตนั้นจะทำงานเร็วเกินไป หัวหน้างานก็บอกความสามารถของนายในตอนนี้เทียบได้กับ rank double S หรือไม่ก็ triple S ไปแล้ว นายควรไปหางานที่เหมาะสมกับตัวเองทำซะเถอะ เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่เข้าใจ และคิดว่านี่คงจะเป็นเพียงแค่เหตุผลไร้สาระที่หัวหน้างานอยากจะไล่เขาออก เคิร์ตจึงได้นำเรื่องนี้มาเล่าให้กับเคิร์ลเซลฟัง เคิร์ลเซลที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็อดที่จะสงสารไม่ได้ ในตอนนั้นที่แผนกต้อนรับก็ได้มีเสียงเอะอะโวยวาย เคิร์ลเซลที่เห็นแบบนั้นก็เข้ามาถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น ซึ่งเธอคนนี้ก็มีชื่อว่ายูเรเซีย ยูเรเซียนั้นต้องการที่จะว่าจ้างคนให้ไปขุดเหมือง แต่ทางกิลก็ไม่สามารถรับคำขอได้ เพราะเธอไม่ยอมให้ค่ามัดจำก่อน เคิร์ลเซลก็บอกให้ยูเรเซียไปจ้างนักลงทุน หรือนักพัฒนาเหมืองมาพัฒนาจะดีกว่า แต่ยูเรเซียก็ไม่ยอม เพราะถ้าหากเธอไม่จ่ายภาษีภายในหนึ่งสัปดาห์ เหมืองของเธอก็จะถูกยึด ดังนั้นแล้วเธอจึงต้องการคนขุดเหมืองโดยด่วนในตอนนี้ เคิร์ตที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ขอรับงานนี้ แต่ยูเรเซียก็ไม่เอา เพราะเธอเห็นว่าเคิร์ตนั้นยังเป็นเด็ก จะขุดเหมืองไหวอย่างนั้นหรอ แต่เคิร์ตก็บอกในตอนที่อยู่บ้านเกิด เขาเคยทำงานขุดเหมืองมาก่อน ซึ่งยูเรเซียก็ไม่มีทางเลือก เพราะหากจะจ้างคนที่มีพละกำลังกว่านี้ ก็จำเป็นจะต้องจ่ายเงินล่วงหน้าประมาณสิบเหรียญเงิน สุดท้ายแล้วเคิร์ตก็ได้รับงานขุดเหมืองนี้ เคิร์ลเซลที่เห็นว่าเคิร์ตดีใจขนาดนั้น ก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ ด้วยหน้าตาที่หล่อและน่ารักแบบนั้น หากได้ไปทำงานที่ย่านบันเทิงก็คงจะดีไม่น้อย ในตอนนั้นเพื่อนของเธอก็ได้ยื่นเช็คค่าจ้างของเคิร์ตก่อนหน้านี้ให้กับเธอดู เคิร์ลเซลที่เห็นจำนวนเงินก็ถึงกับตกใจที่เคิร์ตได้ค่าจ้างตั้งสองร้อยเหรียญทองเพื่อนของเธอก็บอกเคิร์ตนั้นซ่อมกำแพงตั้งแต่เหนือถึงใต้ด้วยตัวคนเดียวเคิร์ลเซลที่ได้ยินแบบนั้นก็ยิ่งตกใจและได้ไปสะดุดเข้ากับกระสอบจนหกล้มเพื่อนของเธอก็บอกกระสอบนี้ไม่ใช่กระสอบธรรมดามันนั้นเป็นกระสอบเวทมนต์ที่มีไว้ใช้วัดปริมาณมานาซึ่งกระสอบนี้มันจะหนักขึ้นตามมานาของผู้ที่ถือยิ่งมีมานาเยอะมันก็ยิ่งหนักขึ้นเท่านั้นและคนที่จะสามารถทำให้มันหนักขึ้นได้นั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีมานาระดับขุนนางเลยล่ะหากคนธรรมดาไปยกมันก็ไม่ต่างอะไรจากกระสอบปกติเคิร์ลเซลที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยลองยกกระสอบดูซึ่งก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้หนักอะไรเลยมันนั้นผิดกับท่าทีของเคิร์ตในตอนนั้นมากเคิร์ลเซลพอคิดได้แบบนั้นก็สงสัยในตัวของเคิร์ตนี่นายเป็นใครกันแน่นะ ตัดมาที่พวกเคิร์ตที่เดินทางมาถึงที่เหมืองเคิร์ตก็ตกใจที่คืนนี้เขาต้องพักในเต็นท์เดียวกันกับยูเรเซียเคิร์ตก็บอกจะให้เขาอยู่กับคนน่ารักอย่างยูเรเซียแบบนี้ไม่ไหวหรอกยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็เขินยูเรเซียที่เขินหนักก็พยายามปฏิเสธว่าตัวเธอไม่ได้น่ารักหรอกเพราะว่าเธอนั้นเป็นนักผจญภัยมาตั้งแต่สิบขวบฉะนั้นแล้วอย่าได้พูดอะไรแปลกๆออกมาอีกละพอพูดจบยูเรเซียก็ได้ยื่นหัวมันให้กับเคิร์ตเคิร์ตที่เห็นแบบนั้นก็ดีใจเพราะเขาเพิ่งจะเคยกินอาหารจากคนอื่นเป็นครั้งแรกและหลังจากที่กินข้าวกันเสร็จทั้งสองก็พากันเข้านอนเคิร์ตที่นอนไม่หลับก็ถามกับยูเรเซียว่าหลับแล้วงั้นหรอเคิร์ตที่หันไปหายูเรเซียก็ถึงกับตกใจจนทำตัวไม่ถูกและรีบลุกหนีออกจากเต็นท์ไปทันทีเพราะหากอยู่ในนี้ต่อไปเขาคงจะควบคุมตัวเองไม่ได้แน่ซึ่งนี่ก็เป็นแผนการของยูเรเซียที่ต้องการจะพิสูจน์ว่าเคิร์ตเป็นคนยังไงเพราะเธอจะต้องอยู่กับเคิร์ตอีกหนึ่งสัปดาห์หากเคิร์ตเป็นคนไม่ดีขึ้นมาแล้วก็เธอคงจะไล่ไปตั้งแต่คืนนี้แล้วแต่ด้วยท่าทีที่น่ารักแบบนี้เธอก็เลยอดที่จะชื่นชมไม่ได้เช้าวันต่อมายูเรเซียที่ออกมาจากเต็นท์ก็ได้เจอกับเคิร์ตที่นอนหลับอยู่ใต้ต้นไม้ในตอนนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าเสื้อคลุมของเธอที่กระดุมหลุดได้ถูกซ่อมแซมจนกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วยูเรเซียก็ถามกับเคิร์ตนี่นายเป็นคนซ่อมให้งั้นหรอเคิร์ตก็ตอบรับยูเรเซียก็คิดในใจหมอนี่คงจะเลือกงานผิดประเภทแน่นอนและหลังจากที่เตรียมตัวเสร็จเคิร์ตก็ได้ถามกับยูเรเซียว่าระบุตำแหน่งที่จะขุดได้หรือยังซึ่งยูเรเซียก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มขุดจากตรงไหนก่อนเคิร์ตก็บอกการขุดมั่วๆคงจะหาแร่ไม่เจอแน่งั้นเขาขอเดินดูรอบๆก่อนก็แล้วกันไม่นานเคิร์ตก็ได้เอาหินก้อนหนึ่งมาให้กับยูเรเซียพอกระเทาะหินออกก็ได้เจอกับคริสตัลที่อยู่ข้างในยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจเพราะหากเป็นแบบนี้เธอคงจะจ่ายหนี้ของเธอหมดได้ภายในวันเดียวแน่ผ่านไปไม่นานเคิร์สก็สามารถหาคริสตัลมาได้จำนวนมากยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาที่เคิร์สสามารถหาคริสตัลได้มากมายขนาดนี้ยูเรเซียก็ถามว่าสามารถขายคริสตัลพวกนี้ได้หรือเปล่าเคิร์สก็บอกตอนนี้ยังไม่ขายยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็คิดว่าเคิร์สคงอยากจะเก็บแร่พวกนี้เอาไว้เพราะเขาเป็นคนหาเจอแต่เคิร์สก็บอกคริสตัลพวกนี้มันเล็กเกินไปมันนั้นไม่เหมือนกับคริสตัลก่อนหน้านี้ที่มีขนาดใหญ่เคิร์สก็คิดที่จะเปลี่ยนคริสตัลพวกนี้ให้เป็นคริสตัลเวทมนต์ก่อนที่จะนำไปขายยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเพราะคนที่จะสามารถทำแบบนั้นได้จะต้องเป็นช่างฝีมือของอาณาจักรและในอาณาจักรนี้ก็มีไม่ถึงสิบคนแต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดจบเคิร์สก็ได้ทำคริสตัลเวทมนต์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยยูเรเซียที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ มันเป็นไปได้ยังไงกัน ปกติการจะสร้างคริสตัลเวทมนต์มันจะต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงเลยนะ แต่เคิร์ดก็บอกหนึ่งชั่วโมงเลยอย่างนั้นหรอ แบบนั้นเขามีมานาไม่พอหรอก ซึ่งเคิร์ดก็คิดว่าเขาคงจะมีมานาไม่พอที่จะประจุมานาลงในคริสตัลตลอดระยะเวลาหนึ่งชั่วโมง แต่ความหมายของยูเรเซียก็คือมันจะต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงในการอัดมานาเข้าไปในคริสตัลก้อนเล็กๆ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าทั้งสองจะพูดคนละเรื่องเดียวกัน และหลังจากที่เคิร์ดทำคริสตัลเวทมนต์เสร็จยูเรเซียก็จะเข้าไปในเมืองเพื่อนำคริสตัลพวกนี้ไปขาย ซึ่งเคิร์ดก็ขอรออยู่ที่นี่ เพราะเขามีเรื่องที่ต้องทำอยู่ ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก นายเองก็อย่าฝืนให้มากนักละดูแลตัวเองด้วย พอพูดจบยูเรเซียก็ได้ออกเดินทางทันที ซึ่งก่อนที่ยูเรเซียจะไปยังเมืองหลวงได้ เธอก็จะต้องผ่านด่านตรวจตราซะก่อน ทหารก็ได้ถามถึงแหล่งที่มาของคริสตัลเวทมนต์ว่าเธอได้มาจากอาณาจักรไหน ยูเรเซียที่ไม่รู้ว่าจะตอบยังไง ก็เลยนำตราออกมาโชว์ให้กับทหารดู ทหารที่เห็นแบบนั้นก็ตกใจ เพราะตรานี้คือตราสัญลักษณ์ของนักผจญภัยที่สังกัดกับราชวงศ์โดยตรง ทหารพอรู้แบบนั้นก็ได้ปล่อยยูเรเซียไป ยูเรเซียก็ได้ใช้หินเคลื่อนย้ายเดินทางไปยังเมืองหลวง เพื่อนำคริสตัลเวทมนต์ไปขายให้กับเพื่อนของเธอที่มีชื่อว่ามิมิโกะ ซึ่งในตอนแรกมิมิโกะที่เห็นว่าคริสตัลไม่ค่อยส่องประกาย เธอก็เลยคิดว่ามานาในคริสตัลน่าจะมีไม่เยอะ แบบนี้คงจะขายได้ราวๆสิบเหรียญเงินแหละ ยูเรเซียก็บอก งั้นหรอ คริสตัลเวทมนต์ที่ใช้เวลาทำแค่นั้นก็ประมาณนี้แหละนะ แต่มิมิโกะก็ได้ขอเอาคริสตัลนี้ไปตรวจสอบที่หลังร้านอีกที ไม่นานมิมิโกะก็กลับออกมาพร้อมกับที่บอก คริสตัลเวทมนต์ก้อนนั้นซื้อในราคาสิบเหรียญเงินไม่ได้แล้วล่ะ มันต้องเป็นสิบเหรียญทองต่างหาก ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจ ไงราคามันขึ้น เมื่อกี้บอกว่ามันไม่ส่องประกายไม่ใช่หรอ มิมิโกะก็บอก คริสตัลเวทมนต์ก้อนนี้มันมีมานามากกว่าคริสตัลทั่วไปถึงสิบเท่า และการที่มันไม่ส่องประกาย นั่นก็เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาอย่างประณีต ทำให้มันกักเก็บมานาได้อย่างสมบูรณ์แบบ ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็บอก เธอยังมีคริสตัลแบบนี้อยู่อีกสี่สิบเก้าชิ้น ซึ่งมิมิโกะก็รับซื้อคริสตัลเวทมนต์พวกนั้นเอาไว้ทั้งหมด แต่เธอก็มีข้อแม้อยู่สองเรื่อง เรื่องแรก ถ้าหากยูเรเซียต้องการที่จะขายคริสตัลพวกนี้ เธอจะต้องมาขายที่ร้านนี้เท่านั้น เพราะร้านอื่นอาจจะไม่รู้ถึงคุณค่าที่แท้จริงของมัน อีกอย่างทางอาณาจักรเองก็ไม่ค่อยอยากจะให้คริสตัลพวกนี้หลุดออกไปนอกอาณาจักรเหมือนกัน ส่วนเรื่องที่สอง เธอนั้นอยากจะรู้ว่าใครเป็นคนสร้างคริสตัลเวทมนต์นี้ขึ้นมา ซึ่งเรื่องนี้ยูเรเซียก็บอกไม่ได้ แต่มิมิโกะก็บอก คนที่สร้างคริสตัลพลังเวทนี้ขึ้นมา จะต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากแน่ เธอจึงต้องการที่จะให้เขาคนนั้นมาทำงานภายใต้อาณาจักร ด้วยพรสวรรค์ของเขาแล้ว น่าจะสามารถเลื่อนยศให้เป็นขุนนางได้ง่ายๆเลยล่ะ แต่เรื่องนั้นยูเรเซียก็ไม่สามารถบอกอะไรได้ แต่มิมิโกะก็บอก นี่ไม่ใช่คำขอร้องแต่เป็นคำสั่ง ในฐานะนักเวทของราชสำนักที่มีตำแหน่งเทียบเท่ากับขุนนางระดับสูง ฉันขอสั่งให้เธอบอกข้อมูลของคนคนนั้นมา แต่ยูเรเซียก็บอก เธอนั้นไม่ได้รับใช้ขุนนางแล้ว ดังนั้นเธอจึงไม่จำเป็นต้องทำตามในสิ่งที่มิมิโกะบอก มิมิโกะก็บอก แต่ในยามที่ยูเรเซียลำบาก เธอก็ไม่ลังเลที่จะใช้สถานะเก่าเพื่อความสะดวกสบายของตัวเองนี่ แต่ถึงมิมิโกะจะพูดแบบนั้น ยูเรเซียก็ไม่คิดที่จะบอกอะไรอยู่ดี มิมิโกะก็เลยขอร้องในฐานะเพื่อน หากดึงตัวให้มาทำงานกับอาณาจักรไม่ได้ เธอก็อยากจะให้ยูเรเซียปกป้องเขาคนนั้นเอาไว้ให้ดี แต่ถ้าหากสามารถบอกเขาได้ก็ฝากบอกเขาด้วย ทางอาณาจักรต้องการเสนอตำแหน่งผู้อำนวยการของห้องวิจัยเทคโนโลยีเวทมนต์ของราชวงศ์ให้ยูเรเซียก็ตอบรับ แต่พอเธอออกมาจากร้านของมิมิโกะเธอก็งงแบบสุดๆ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย จากตอนแรกจะขายได้สิบเหรียญเงิน แต่ก็กลายเป็นสิบเหรียญทอง แถมในตอนนี้ก็ยังมีเงินอยู่ในมือตั้งห้าร้อยเหรียญทอง อีกทั้งหมอนั่นยังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นขุนนางอีกด้วย เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้ว ยูเรเซียก็เลยเดินทางไปที่กิลด์นักผจญภัย เพื่อไปถามกับเคิร์ลเซลว่าเคิร์ดนั้นคือใครกันแน่ ซึ่งเคิร์ลเซลก็อยากจะถามยูเรเซียเหมือนกันว่าเคิร์ดนั้นเป็นยังไงบ้าง จากนั้นทั้งสองคนก็ได้มานั่งคุยกัน ยูเรเซียก็ได้ใช้อำนาจนักผจญภัยสังกัดราชวงศ์ขอเคิร์ลเซลดูข้อมูลของเคิร์ดซึ่งเธอก็ได้พบว่า skill ต่อสู้ของเคิร์ดนั้นอยู่ในระดับ G ทั้งหมด แต่เคิร์ดกลับได้เงิน สองร้อย เหรียญทองมาจากงานก่อสร้างเพราะเก่งเกินไป ซึ่งเคิร์ลเซลก็เพิ่งจะรู้ข้อมูลนี้ นั่นก็เลยทำให้ทั้งสองคนตกใจมาก แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบข้อมูลในด้านต่างๆ จนกว่านักประเมินจะกลับมา ยูเรเซียจึงสั่งเคิร์ลเซลว่าห้ามบอกข้อมูลของเคิร์ดให้ใครรู้เป็นอันขาด เคิร์ลเซลก็ตอบรับ เช้าวันต่อมายูเรเซียก็ได้เดินทางกลับไปหาเคิร์ดที่เหมือง แต่พอมาถึงเธอก็ต้องตกใจ เพราะตอนนี้มีบ้านมาตั้งอยู่ตรงที่ตั้งเต็นท์ของเธอ ในตอนนั้นเคิร์ดก็ได้กลับมาพอดี ยูเรเซียก็ถาม นี่มันเกิดอะไรขึ้น บ้านนี่มันอะไรกัน เคิร์ดก็บอกบ้านหลังนี้เขาเป็นคนสร้างขึ้นมาเอง ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ถาม นี่นายคิดยังไงกับคนที่สามารถสร้างบ้านเสร็จได้ในคืนเดียวงั้นหรอ เคิร์ดก็บอกมันก็ปกตินะ ทุกคนในหมู่บ้านที่เขาเคยอยู่ ต่างก็ทำแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ยูเรเซียที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้แต่ยืนอึ้ง
家が一晩で建つことについてどう思う？
え、うちの田舎ではよくあることでしたから、普通のことじゃないんですか？
そんなのよくあるはずない。 <laughs>